สวัสดีครับ ผมเคนคลินิกรักเท้าครับ หลายรายนะครับอาจจะประสบปัญหาเกี่ยวกับขาที่ยาวไม่เท่ากันนะครับ ซึ่งก็เลยมีข้อสงสัยว่าหากขายาวไม่เท่ากันนั้น จะมีผลเกี่ยวกับทำให้ปวดเท้าหรือข้อเท้าได้หรือไม่ และในคลิปนี้นะครับ ทางคุณหมอแดนนี่จะมาอธิบายเคสเหล่านี้ และวิธีแก้ไขปัญหาครับ เรียนเชิญคุณหมอแดนนี่ได้เลยครับ
ครับสำหรับภาวะขาไม่เท่ากันนะครับทำให้ปวดเท้าส้นเท้าหรือข้อเท้าได้มากผิดปกติหรือเปล่านี้เป็นไปได้นะครับเพราะว่าแรงกระแทกหรือความสมดุลที่ลงในแต่ละครั้งเนี่ยมันจะมากขึ้นผิดปกติเพราะว่าปกติถ้าขาเราเท่ากันเนี่ยการลงแต่น้ำหนักมันจะ balance แต่ว่าถ้าเกิดมีความไม่เท่ากันเนี่ยแรงกระแทกในแต่ละด้านจะไม่เท่ายิ่งไปลงตรงไหนมันอาจจะทำให้ตรงนั้นปวดมากขึ้นเช่นไปลงที่ส้นเท้ามากกว่าปกติก็จะปวดส้นเท้าหรือข้อเท้าหรือข้อเท้าด้านในด้านนอกอันนี้เป็นไปได้นะครับก็หนึ่งในปัญหาที่ทำให้ผู้ป่วยหรือคนไข้เนี่ยปวดเท้าหรือข้อเท้าไม่หายเนี่ยหนึ่งในนั้นคือภาวะที่ขาไม่เท่ากันซึ่งโดยปกติแล้วถ้าภาวะความยาวของขาไม่เท่ากันเนี่ยไม่เกิน2เซนติเมตรเนี่ยร่างกายมักจะไม่ค่อยรับรู้หรือรับทราบนะครับก็อาจจะใช้สะโพกหรือว่าใช้การเอียงตัวเป็นตัวปรับ balance แต่ถ้าเกิดเกิน2เซนติเมตรเนี่ยโดยส่วนใหญ่ร่างกายจะรับรู้ได้แล้วว่าแบบตรงนี้ต้องมีการปรับสูงว่าขาไม่เท่ากันซึ่งภาวะขาไม่เท่ากันเนี่ยอาจจะเกิดได้จากการเจริญเติบโตของร่างกายซึ่งสร้างมาไม่เท่ากันหรือไม่ balance นะครับส่วนอีกกรณีหนึ่งก็คือเกิดจากหลังจากนั้นคือเราโตมาแล้วเกิดกระดูกหักหรือว่าจำเป็นต้องใส่เฝือกหรือต้องใส่รองเท้า walker boot เนี่ยทำให้ขาอีกข้างนั้นไม่เท่ากันนะครับซึ่งเมื่อเกิดแรงกระแทกซ้ำๆหรือขาไม่เท่ากันกระแทกเดินยืนซ้ำๆเนี่ยก็จะเกิดอาการปวดในจุดที่มีแรงกระแทกสูงกว่าปกติครับวิธีการวัดความยาวของส่วนล่างเนี่ยโดยทั่วไปก็จะมี2วิธีนะครับก็คือวัดจากสะดือเราจนถึงตะตุ่มด้านในของทั้งสองขาแต่ในบางรายก็ต้องใช้ในกลุ่มของปุ่มนูนบริเวณเชิงกรานเนี่ยวัดถึงกระดูกปุ่มนูนที่บริเวณของ ข้อเท้านะครับซึ่งแต่ละวิธีเนี่ยก็มีข้อดีข้อเสียต่างกันแต่ส่วนใหญ่ถ้าวิธีปกติถ้าผู้ป่วยไม่อ้วนจนเกินไปหรือพุงโยกเกินไปเนี่ยเราก็สามารถใช้วิธีจากสะดือได้นะครับซึ่งเมื่อรวมภาวะที่ขายาวไม่เท่ากันเนี่ยแรงกระแทกมันจะสูงใช่ไหมครับร่วมกับโครงสร้างของเท้าที่ไม่เหมือนปกติทั่วไปอย่างเช่นเท้าแบนหรือเท้าโก่งหรืออุบัติเหตุมาก่อนเนี่ยก็ทำให้ภาวะปวดส้นเท้าเราหรือปวดข้อเท้าเราเนี่ยไม่หายสักทีหรือเป็นซ้ำๆเป็นหายๆนะครับซึ่งวิธีการแก้ไขหรือป้องกันในส่วนของเชิงที่ไม่ผ่าตัดเนี่ยก็คือในนอกบ้านนะครับเสริมรองเท้าด้านในหรือว่าใช้แผ่นเอาโซปรับความสูงให้เท่ากันหรืออย่างในบ้านเองเนี่ยก็อาจจะใช้รองเท้าในบ้านหรือรองเท้าโพลีเนี่ยที่ตัดเฉพาะบุคคลให้เท้าเนี่ยมีระดับที่เท่ากันเช่นด้านไหนยาวกว่าเนี่ยเราก็จะปรับให้ด้านนั้นเท่ากันนะครับซึ่งเมื่อแรงกระแทกน้อยลงเนี่ยแรงกระแทกสะสมน้อยลงเนี่ยภาวะบาดเจ็บที่เป็นเรื้อรังหรือซ้ำซ้อนเนี่ยก็จะน้อยลงนะครับ
ขอบคุณคุณหมอแดนนี่มากเลยครับ และสำหรับท่านใดนะครับที่มีภาวะขายาวไม่เท่ากัน ลองใช้วิธีการเหล่านี้กันดูนะครับ ส่วนท่านใดนั้นต้องการสั่งตัดรองเท้าในบ้านแบบพิเศษ สามารถติดต่อทางไลน์ได้เลยนะครับ หรือถ้าสะดวกทาง Facebook ก็สามารถไปที่ Facebook คลินิกรักเท้าได้ครับ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ